ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 อุดรธานี สูบส่งน้ำระยะไกล เติมแหล่งผลิตน้ำประปาหมู่บ้านแก้ไขปัญหาภัยแล้งค่ะ ในขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลสามพร้าวเตรียมจัดสรรงบประมาณ เสริมศักยภาพการผลิตประปา เพื่อบริการประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ แก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนค่ะ นายธรณิตเทพแพงตา ผู้อำนวยการส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัย พร้อมเจ้าหน้าที่ค่ะนำเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกล ไปทำการติดตั้งและสูบน้ำจากหนองผักบุ้งไปเติมหนองเม็ก ซึ่งเป็นแหล่งผลิตประปาหมู่บ้านให้กับผู้ใช้น้ำ 140 ครัวเรือนในตำบลสามพร้าวค่ะ ที่ปัจจุบันมีสภาพที่แห้งขอด เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชน ซึ่งสำหรับการสูบส่งจากหนองผักบุ้งไปเติมหนองเม็กตำบลสามพร้าวเนี่ยมีระยะ 2 กิโลเมตรค่ะ เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องสูบส่งน้ำระยะไกลระยะ 3 กิโลเมตร ขนาดท่อ 6 นิ้ว เป้าหมายก็คือปริมาณน้ำเนี่ย 28,000 ลูกบาศก์เมตร คาดว่าใช้เวลา 17 วันค่ะ
นอกจากการดำเนินการสูบน้ำช่วยภัยแล้งในพื้นที่ตำบลสามพร้าวแล้วนะคะ ในช่วงฤดูแล้งค่ะ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 อุดรธานีค่ะ ก็ได้ดำเนินการสูบส่งน้ำระยะไกล ช่วยภัยแล้งอีก 5 แห่ง แล้วเสร็จประกอบด้วยนะคะ สูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำพันชาติไปยังสระคำหวายค่ะ แล้วก็จากสระคำหวายไปฝายลำห้วยเฮียหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 10 ตำบลหนองกุงทับม้า อำเภอวังสามหมอ ปริมาณน้ำเนี่ย 125,000 ลูกบาศก์เมตรค่ะ สูบน้ำลำห้วยกกกอก บ้านกุดอีเต่านะคะ หมู่ที่ 2 ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุ ปริมาณน้ำ 25,020 ลูกบาศก์เมตร ฝายห้วยกอกไปเก็บกักยังหนองบะชาติดอนกลาง บ้านคำกุงนะคะ บ้านคำเจริญหมู่ที่ 12 ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุ ปริมาณน้ำ 6,750 ลูกบาศก์เมตรค่ะหนองนาคูค่ะ ไปเติมสระโดยรอบพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์วัดเกศรศีลคุณนะคะอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ปริมาณน้ำ 151,400 ลูกบาศก์เมตร และจากลำน้ำห้วยซ้องไปกักเก็บยังสระน้ำสาธารณประโยชน์ บ้านโนนดินแดง ปริมาณน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ 235,726 ลูกบาศก์เมตรค่ะ
ก็เป็นการเติมน้ำดิบแหล่งผลิตประปาหมู่บ้านนะคะ เพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนของประชาชนนั่นเอง ในภัยแล้งแบบนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเราค่ะ
ค่ะ